สวัสดีค่ะ พวกเราวง Yellow Mustard ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเจมี่ครับเล่นเบสครับผม
ผมชื่อนี่ครับร้องนำครับ
สวัสดีครับชื่อไอครับเล่นกีตาร์ครับ
ทับทิมค่ะ เล่นคีย์บอร์ดค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อแจ็คกี้ครับ เล่นกีตาร์ครับ
สวัสดีครับ ชื่อภูมิฮะตีกลองครับ
ก็วันหนึ่งเราไปกินข้าวกันครับแล้วเราเห็นขวดมัสตาร์ดแล้วเราก็
เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมา
เลย ใช่ครับว่า
ว่าชื่อนี้น่าจะเหมาะ
รวมตัวกัน
เพื่อนของเพื่อนอีกทีครับรู้จักกันมารู้จัก
แล้วก็อยากเล่นดนตรีอยากมีวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยถามคนนู้นคนนี้ใครสนใจ แล้วก็เหมือนมา รวมๆกัน แล้วก็ดูว่ามีใครที่น่าจะเหมาะกับพวกเราอะไรเงี้ย ก็มาคัดกัน ก็เป็นอย่างเงี้ย ได้ออกมาเป็นอย่างเงี้ย ก็คงเป็นความสนุกสนานเฮฮาค่ะ เป็นกันเอง friendly น่ารักทุกคน
เออ
มีคนเดียวหรือเปล่า ค่ะ ก็สำหรับช่องทางการติดตามนะคะ ติดตามกันได้ที่ www.facebook.com/yellowmustardband ทาง Instagram นะคะ yellowmustardband แล้วก็ Channel ทาง YouTube ค่ะ Yellow Mustard ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ